44 สสกับ11คนที่อยู่ในพรรคประชาชนที่ได้ที่นั่งอยู่ตอนเนี้ย อาจจะเปลี่ยนแปลงอันนี้แหละ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าเป็นห่วงและก็น่าสนใจมากก็คือ ในส่วนของบริษัท Spectre C Spectre C อ่ะ <coughs> โอ้ยแป๊บหนึ่งฮะ เรื่องสื่อ Spectre C ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแหล่ง ผลิต ข้อมูลของ I.O. ของพรรคส้ม ซึ่งมีตึก นะมีออฟฟิศชัดเจน นะครับ แล้ว Spectre C เนี่ย เขาบอกว่าอยู่ชั้น 4 กับชั้น 5 นะ ชั้น 4 เมื่อ น่าจะวันนี้หรือเมื่อวานเนี่ยจำไม่ได้ นะไอติมกับอีกคนนึงเนี่ยก็พาผู้สื่อข่าวเข้าไปดูนะครับที่ชั้น 4 ซึ่ง พอเข้าไปดูตรงนั้นปั๊บ ก็แอร์เสีย เมื่อวานใช่ไหมแอร์เสีย แต่ผมก็อยากรู้ไง แอร์เสียแต่ถ้าอยากดูจริงๆเนี่ย ดูกล้องวงจรปิดย้อนหลังสิ มึงจะ ย้อนหลังไปสัก10วันก็ได้หรือ2อาทิตย์14วันก็ได้ มึงจะเห็นเลย มึงจะเห็นเลยนะครับ ว่าทำอะไรกัน คือการที่เข้าไปแล้วแอร์เสียตอนนี้ ดีไม่ดีกล้องเสีย ดีไม่ดีกล้องเสียดีไม่ดีข้อมูลถูกลบไปทิ้งไปแล้วการบันทึกภาพต่างๆถูกลบไปแล้ว กล้องเสีย ซึ่งมันเป็นเรื่อง ที่ไอ้พรรคเนี้ยชอบด่าเจ้าหน้าที่ต่างๆว่า เวลาจะตรวจสอบอะไรเนี่ย เดี๋ยวกล้องเสียอันนู้นเสียอันนี้อันนั้นเสียตอนนี้มึงทำมึงก็ทำ แล้วมันน่าพิรุธมากขึ้นไปอีกก็คือมึงเอาผ้ายางผ้าอะไรเนี่ยไปคลุมโต๊ะทำงานแล้วก็อ้างว่าก็เขาจะซ่อมแอร์ฝุ่นมันกระจายก็ต้องคุมไว้โอ้ นะก็ ฟังดูไม่น่าสงสัยเลยเนาะ ใช่แล้วยิ่งชั้น5ก็ไม่ให้ขึ้นด้วยนะฮะชั้น5ไม่ให้ขึ้นแล้วก็บอกว่า <coughs> ไม่ใช่บริษัท ของที่เกี่ยวข้องกับพรรคส้มอะไรใดๆ <coughs> นะครับ แต่ถ้าใครจับภาษากายออกนะ คุณจะเห็นในไอศครีมเนี่ย นะครับซึ่งตอนนี้มีบทบาทมากเพราะดูแล้ว พรรคส้มน่าจะ คือเท้งเนี่ยโดน112นะครับ แล้วก็จะต้องพ้นจาก ทุกๆตำแหน่ง และหนึ่งผิดกฎหมาย112เนี่ยผูกพันทุกองค์กรด้วย เท้งน่าจะ ต้องลาออกหรือไม่ก็ต้องพ้นจากตำแหน่งแน่นอน คนที่ส้มน่าจะดันขึ้นมาตอนนี้พี่ว่าเป็นใครอะ ถ้ามาเป็นหัวหน้าพรรคแทนที่พอจะขายได้ ไหมศิริกัญญาเหรอ ก็น่าคิด ไอศครีมเหรอ ไอศครีมผลักดันมาเนี่ยมีใครรู้บ้างว่านายไอศครีมอายุเท่าไหร่เพราะคนจะมาทำเป็นรัฐมนตรีหรืออะไรต่างๆได้ต้อง35ปีขึ้นไปไอศครีมอายุเท่าไหร่ ไหมก็โดนไหมก็โดน ใครรู้บ้างว่าไอศครีมอายุเท่าไหร่ น่ะ32ยังไม่ถึง35ตำแหน่งอะไรมันก็เป็นไม่ได้ ใช่ไหมเพราะรัฐมนตรีต้อง35ขึ้น ดังนั้นไปเป็นหัวหน้าพรรค <coughs> เพื่อหวังผลการเลือกตั้งครั้งหน้าเลยเหรอ เพราะว่าถ้าอยู่ฝ่ายค้านก็ไม่จำเป็นต้องเป็นตำแหน่งอะไรใช่ไหมก็ทำได้เหมือนเดิม แต่พรรคนี้มึงจะถอยหลังไปฝากอนาคตไว้กับเด็กเลยเหรอตอนนี้ นะครับก็ต้องไปดูครับว่าไม่รู้อันนั้นมันแคนดิเดต แต่หัวหน้าพรรคผมไม่รู้ว่าใคร อันนี้ประเด็นหนึ่ง <coughs> สวัสดีทั้ง 1,600 คนนะฮะ ก็ใช่ก็นึกพูดถึงภาพอนาคต <coughs> อ่ะก็ได้ไปดูไปลุ้นกันต่อว่าถ้ามันเกิดกรณีนี้จริงๆอ่ะหัวหน้าพรรคใหม่ต้องมีเป็นใคร นะฮะเป็นใคร มากไปกว่านั้นตรงสเปกเตอร์ C เหมือนจะเป็นโอละพ่อแหละฮะ ถ้าเกิดมีการสืบสารไปว่าสเปกเตอร์ C ที่เป็นบริษัททำสื่อต่างๆพวกนี้ มีรายชื่อของใคร ที่เป็นในส่วนกรรมการบริหารหรือว่าคนที่มีตำแหน่งอยู่ในพรรคของ ส้มเนี่ยที่เป็นตำแหน่งสส มีใครมีรายชื่อเกี่ยวข้องกับสเปกเตอร์ C หรือเปล่า ถ้ามีนะพี่ อ้าว พี่ทวยก็จบเพราะไอ้เรื่องสื่อนี่แหละ อันนี้หนักเลย นะครับมากไปกว่านั้นที่จ่อๆมาอีกก็คือ ในเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับบัตรประชาชน <coughs> ที่พรรคส้มเนี่ย รับสมัครสมาชิกของพรรคส้มและให้สมาชิกกรอกเลขบัตรประชาชนแถมยังให้กรอกรหัสหลังบัตรด้วย ซึ่งรหัสหลังบัตรเนี่ยนะครับมันเป็นเหมือนกับเลเซอร์ ID ที่มีไว้ระบุตัวตนเป็นเหมือนรหัสลับเฉพาะบุคคลของเรา อันเนี้ยบัตรประชาชนเรา เลขบัตรประชาชนเรากรอกได้แต่ใครจะแอบเอาเลขบัตรประชาชนเราไปทำอย่างอื่นเนี่ยทำไม่ได้เพราะอะไรจะต้องมีการยืนยันรหัสหลังบัตรซึ่งมีเฉพาะเราเท่านั้น ที่จะรู้ แต่พรรคนี้ให้สมาชิกทุกคนที่สมัครเนี่ยกรอกทั้งเลขที่บัตรประชาชนและเลขหลังบัตรที่เป็นเลเซอร์ ID หลังบัตร ตรงนี้ครับมันส่อละเมิดกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล นะครับ ซึ่งอาจจะถูกดำเนินคดี ตามมาอีกหรือเปล่า คือผมดูเส้นทางตอนนี้นะพี่ ผมดูเส้นทางอันนี้เราเดากันเฉยๆนะ ดูเส้นทางเนี่ย เหมือนพรรคเนี้ยจะต้องเปลี่ยนชื่ออีกแล้ว คือดูแนวทางแบบนี้เหมือนพรรคนี้จะต้องเปลี่ยนชื่อกันอีกแล้ว เพราะมีอีกหลายเรื่องเลยที่จ่ออยู่ เรื่องแรกที่จ่อตั้งแต่ตอนเริ่มหาเสียงอะ นึกออกไหมฮะ คือเรื่องที่ ผมจำชื่อไม่ได้ไอ้คนที่ส่งสมัครสส แล้วไปมีคดีตำรวจมาจับออกหมายจับเกี่ยวข้องกับเว็บพนันและเส้นทางการเงินสีเทา ที่จับไปตอนนั้น แล้ว ก็มีการสืบสายออกมาว่า พรรคส้ม มีการโอนเงินจากคนนี้ที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางการเงินสีเทาเนี่ยเว็บพนันเนี่ยมีการโอนเงินเข้าพรรคด้วยนะ ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่2 ล้านหรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงนะ เอาพรรคเนี้ยมึงถูกยุบแน่ มึงเอ้ยโอละพ่อหลายเรื่องเลย ใช่พี่เลขหลังบัตรมันสำคัญมากมันเป็นความลับของเรานะฮะมันเป็นรหัสผ่านของเราอะนะเพราะฉะนั้นมันไปให้ใครไม่ได้ ซึ่งไม่มีพรรคไหนนะครับที่สมัครสมาชิกแล้วจะขอเลขหลังบัตรแบบไอ้พรรคส้มอะนะ แล้วคำถามก็คือมึงเอาเลขหลังบัตรเข้าไปทำอะไร แล้วอย่างนี้ คนที่เป็นสมาชิกพรรคส้มมึงเอ้ย มึงไม่รู้เลยว่าตอนนี้เขาเอาแอบไปทำธุรกรรมอะไรหรือเปล่าแม่งแหละมึงร้ายกว่าคอลเซ็นเตอร์อีกนะ คอลเซ็นเตอร์ มันยังหลอกคน ที่เคลิ้มไปกับการโทรการอะไรต่างๆพวกนี้ นึกออกใช่ไหมพี่ แต่กว่าเราจะหลงกลหรือจะมีคนหลงกลมันได้เนี่ยแม่งจะต้องใช้ความพยายามหลอกล่อเยอะมาก แต่ถ้าเกิดเป็นไอ้พรรคส้มมึงไม่ต้องหลอกล่ออะไรเลยเพราะมึงได้ทั้งเลขบัตรประชาชนและเลขหลังบัตรมึงไปทำธุรกรรมอะไรก็ได้เลยไง และทำไมมันไว้ใจกันขนาดนั้นถึงให้เลขบัตรประชาชนอะไรเงี้ย เนี่ยมันน่าห่วงตอนนี้ต้องกลับไปดูลูกเราอะพี่ลูกหลานเราว่ามึงเป็นสมาชิกพรรคนี้ปะเนี่ย แล้วมึงไปกรอกสมัครใบนี้กับไอ้พรรคนี้หรือเปล่าแล้วมึงไปให้เลขหลังบัตรกับเขาหรือเปล่ามึงทำหรือเปล่า โอ้ยอันนี้แม่งโคตรน่ากลัวพี่อันนี้นะตอนนี้ต้องระวังมากๆเลยฮะ ซึ่งมีโอกาสนะครับ ที่จะถูกฟ้อง ในเรื่องละเมิดกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลด้วยซ้ำไป โอ้หลายเรื่องว่ะ นะพี่กับพรรคเนี้ย ซึ่งจริงๆผมว่าการเก็บข้อมูลความลับความผิดต่างๆความพลาดต่างๆของพรรคส้มเนี่ยผมว่ามีเยอะแหละแต่เขารอที่จะเปิดมาทีละประเด็นทีละประเด็นหลังจากการเลือกตั้งเนี่ย กำลังฟอร์มทีมรัฐบาลเนี่ย ผมว่าวิกฤตมากนะส้ม กรรมใดใครก่อ ว่าตามนั้นดีกว่า แต่เรายังไม่รู้นะครับว่าผลมันจะออกมาตามที่เรากำลังพูดคุยกันหรือเปล่าอันนี้เป็นเพียงการคาดเดาของผมนะครับว่าเอ้ยเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแบบนี้หรือเปล่า เพราะฉะนั้น <coughs> ก็ไม่ต้องเชื่อผมนะฮะ ไม่ต้องเชื่อผม ฟังหูไว้หูแล้วกัน นะผมไม่ใช่ IO โอเค วันนี้ก็สนุกสนานดีนะครับในการวิเคราะห์ภาพรวมว่ารัฐบาลจะออกมาหน้าตาแบบไหนและเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปกับพรรคส้มจะเป็นอย่างไร นะ แล้วมันจะเขย่า ประสาทเยาวชนเรายังไงต่อนี่คือสิ่งที่ผมกังวลนะ เพราะทุกอย่างที่มันทำผิด มันจะไม่เคยโทษตัวเอง แต่มันจะไปโทษระบบ มันจะไปโทษอย่างอื่น โทษทุกอย่างรอบตัว แต่มันไม่เคยโทษตัวเอง และถ้าเกิดมันผิดจริง สิ่งที่จะตามมาอีกก็คือ มันก็จะไปปั่นหัวเด็กว่า มันถูกรังแก